手巻寿司が大好きです。ชอบทานเทมากิซูชิมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องยูพะมิวเนาะซัมโปมิจิ Channel ですเดินเล่นไปกับยูพะมิวค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาทานเทมากิซูชิด้วยกันค่ะ มีหลายหน้ามากเลยนะคะ ชอบทานทุกหน้าเลยค่ะ อากาศหนาวๆ ป่วย จิตตกแบบนี้ เครียดๆแบบนี้นะคะ ทานให้หมดเลยค่ะ ทานให้เรียบเลยนะคะ จะได้หายเครียดนะคะ อร่อยด้วยค่ะ นับจากซ้ายมือนะคะ คือไส้ปลามาคุโระ แล้วก็เนกิโทโร่ ต่อมานะคะ ก็คือ แซลมอน และต่อมาก็คือ คานิโตะทามาโกยากิ แล้วหน้าสุดท้ายก็คือ ซุนาโตะอิคุระ どっちも大好き อร่อยทุกหน้าเลยค่ะ全部食べたら太ってしまうかな。ทานเรียบหมดแบบนี้จะอ้วนไหม ไม่แคร์แล้วค่ะ ชั่วโมงนี้ อ้วนช่างไม่สนใจ ขออร่อยเอาไว้ก่อนนะคะ ดอนไม้แล้ว อะไรก็ได้ในตอนนี้ ไม่มีฝันแล้ว ทานเท่านั้นค่ะ ทานให้มันอร่อย ทานให้มันอยู่ได้ ทานให้มันอยู่รอด ทานเสร็จเราก็จะได้ทานยา เราก็จะได้อิ่ม เราก็จะได้มีความสุข ไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องไปแคร์กับอะไรทั้งนั้นแล้วตอนนี้นะคะ กลายเป็นคนติดแตกไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ตั้งแต่รู้ว่าหมดฝัน ไม่รู้จะฝันไปเพื่ออะไร ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไร จะขยันเก็บเงินไปทำไม ยังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะได้ตื่นหรือเปล่า ฉะนั้นวันนี้เรายังมีลมหายใจ เราทำเพื่อความสุขของตัวเองดีกว่า เพิ่งคิดได้เมื่อกี้ คิดสายไปไหมคะท่านผู้ชม ไม่ยูพะมิวไม่นอกเรื่องละค่ะ ไม่นอกเรื่องนะคะ กลับมานะคะ มาคุยกันถึงเรื่องหน้าเทมากิซูชินะคะ เทมากิซูชินะคะ เป็นอาหารประจำชาติชาวญี่ปุ่นนะคะ จะนิยมทานในช่วงเทศกาลปีใหม่ หรือว่าเป็นช่วงเทศกาลที่รวมญาตินะคะ ก็จะนำ อาหารชนิดนี้มาทำกันนิยมทำกันนะคะ ทานในหมู่รวมญาตินะคะ ก็จะนำแผ่นโนรินะคะ มาห่อด้วยข้าวนะคะ แล้วก็หน้าปลาต่างๆที่เราชอบนะคะ แล้วก็ห่อเป็นกรวยนะคะ อร่อยมากนะคะ มันจะสนุกด้วยแล้วก็อร่อยด้วยในช่วงที่ว่าเราได้ทานพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวนะคะ ยูพะมิวไม่มีโอกาสได้พบหน้าครอบครัวในช่วงปีใหม่นี้นะคะ ก็เลยสั่ง ให้เขามาส่งที่บ้านนะคะ ทานที่บ้านนะคะ อร่อยทุกหน้าค่ะ อร่อย อร่อยมากๆเลยนะคะ ทำให้คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ วันไหนมีโอกาสยูพะมิวอาจจะลองทำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่าเขาทำกันยังไงนะคะ ตอนทำนะคะก็อาจจะใช้เวลานะคะ แต่เวลาตอนทานทานแป๊บเดียวหมดเลยค่ะ ก็เพราะว่ามันอร่อยไงคะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะคะ皆さん体を気をつけてください。 Please take care of yourself นะคะ
ご覧いただきありがとうございました。またよろしくお願いします。ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ。